สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ภัทรวีบุญประเสริฐมาแล้วค่ะ พร้อมกับ ไนน์เอนเตอร์เทน ค่ะ รายการข่าวบันเทิงที่ครบทุกรสสดทุกมุมมองทั้งบันเทิงไทยและบันเทิงเทศนะคะ ข่าวแรกวันนี้มาเป็นแพ็คเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องราวของโป๊ปธนวัฒน์นะคะ คนนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในวงการมาพักนึงแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ไต่ลำดับยังไงนะ เหมือนเหมือนยังเห็นว่าเป็นพระรองอยู่เลยนะคะแล้วก็อ้ำอธิชาติค่ะ ตอนนี้ก็ถูกจับจ้องเหลือเกินว่าเป็นเกย์แต่กำลังใจดีมากกำลังใจจากนัทมีเรียค่ะ แล้วเราก็จะมาดูเรือนหอของสงกรานต์กับแอปทักษะออนนะคะว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
แม้ว่านางเอกหน้าหวานแอฟทักษะออนจะกำลังอยู่ในโหมดน้อยใจแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ไม่มีเวลาให้ เพราะว่าสนใจแต่งงานการเมืองนะคะ แต่ก็ยังไม่วายโดนจับจ้องเรื่องแต่งงานอยู่ตลอด ล่าสุดก็ต้องออกโรงโต้ข่าวลือว่า ยังไม่มีเรือนหอแบบไม่เบื่อหรือว่าออกอาการเซ็งค่ะ แถมยังชอบใจซะด้วยซ้ำค่ะ
ชอบค่ะมีคนลุ้นร่วมลุ้นด้วย <laughs> ไม่กดดันค่ะ รู้สึกดีค่ะ อย่างน้อยก็มันก็เหมือนเป็นการอวยพรนะ คือเขาเขาอยากให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไป คือถ้าเกิดว่าได้แต่งงานก็คงอยู่ด้วยกันตลอดไปก็ก็เป็นเรื่องที่ดี
ส่วนหนุ่มอ้ำอธิชาติที่เตรียมให้ทนายยื่นฟ้องนิตยสารบันเทิงฉบับหนึ่งที่ลงข่าวพาดพิงจนทำให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ไม่เครียดค่ะ เพราะว่าได้กำลังใจดีจากหวานใจนัทมีเรียนั่นเองค่ะ
จริง ๆ ก็ไม่ได้ให้กำลังใจอะไรคือเขาก็เข้าใจแล้วก็เห็น เห็นตั้งแต่แรกแล้วอะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันมันก็ไม่ไม่ยุติธรรมไปหน่อย มันก็ไม่แฟร์ไปหน่อยเขาก็บอกว่าเต็มที่สู้เว้ยอะไรเงี้ย
ฟากหนุ่มโสดอย่างโป๊ปธนวัฒน์ที่เล่นละครทีไรเป็นต้องได้แต่บทพระรอง แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยน้อยใจอยากขึ้นแท่นพระเอกค่ะ เพราะทุกวันนี้ก็คิดว่าตัวเองอยู่ในจุดนั้นอยู่แล้วละค่ะ
จริง ๆ ตอนนี้ผมก็คิดว่าผมก็ผมก็อยู่ตรงนั้นนะ แต่แค่คนอาจจะคิดว่า เป็นตัวหนึ่งตัวสองจริง ๆ เราก็คือ เราก็คือชีวิตคนคนหนึ่งในนั้นน่ะซึ่งซึ่ง เวลาผมเล่นผมก็ผมก็คิดว่าผมเป็นพระเอกอยู่อะไรเงี้ยเออผมก็คิดอย่างนั้น เพราะว่ามันทำให้เรามีค่าในการแสดง มันมันคืองานศิลปะคือตัวไหนก็เหมือนกัน
เป็นคนคิดบวกแถมยังตั้งใจทำงานขนาดนี้คงกลายเป็นพระเอกในใจสาวๆทั่วประเทศไปแล้วล่ะค่ะ
ยืนยันค่ะว่าเป็นพระเอกในใจสาวๆไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปต่อกับเรื่องราวของแฟชั่นนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าต้อนรับฤดูหนาวเลย ที่เวทีแห่งนี้เราก็ไปเจอกับออร์แกนค่ะ ราศีวัชราพลเมฆนะคะไม่น่าเชื่อนะ ก็ดูมั่นใจขนาดนี้ที่แท้แล้วก็เข้าข่ายเจ้าสาวที่กลัวฝน
ออกแบบคอลเลคชันใหม่มาเอาใจคนวัยทำงานกันโดยเฉพาะค่ะสำหรับแบรนด์ จี สองพัน กับคอลเลคชัน Chic by Nature Launch of Fall Winter ภายใต้คอนเซปต์ Suit Yourself seven Pieces for five Days Wardrobe เพื่อเพิ่มความเท่เก๋ให้กับชุดทำงานมากขึ้น ด้วยการ Mix and Match ค่ะ งานนี้นอกจากนางแบบสาวออร์แกนราศีจะมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์แล้ว ก็ยังเปิดใจว่ายังไม่พร้อมมีข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์กับหวานใจหม่อมราชวงศ์พันดิตดิศกุลแม้จะคบหากันมานานถึงแปดปีแล้วก็ตามซึ่งสาวออร์แกนก็ยอมรับที่อ้างว่ายังไม่พร้อมเพราะตัวเองกลัวการแต่งงานและการมีลูกนั่นเองค่ะ
จริงๆแล้วแกนแกน เป็นคนที่ ค่อนข้างจะกลัวการมีลูกนะคะแล้วจริงๆแล้วก็แล้วก็เป็นคนที่กลัวการแต่งงานด้วยนะคะแล้วก็กลัวการมีลูกไม่รู้สิเหมือนเหมือนกลัวเป็นคนกลัวการผิดหวัง นะคะเพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าค่อนค่อนค่อนข้างจะแบบเอ่อการที่เราจะ เหมือน เริ่มต้นชีวิตใหม่หรืออะไรเริ่มเริ่มต้นชีวิตกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะแบบว่าค่อนข้างกลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เป็นเจ้าสาวกลัวฝนค่ะ
ส่วนจะมีข่าวดีตามรอยเพื่อนนางแบบคนอื่นๆเมื่อไหร่นั้นสาวออร์แกนยังบอกไม่ได้ต้องปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินค่ะ
มาที่เรื่องของหนุ่มๆกันหน่อยนะคะต่ายณัฐพลช่วงหลังนี้ไม่ค่อยจะเห็นหน้าจอสักเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีดาวรุ่งดวงใหม่นะก็เกิดขึ้นอยู่ทุกวันมันก็มีการขยับพื้นที่กันก็ถอยๆกันไปก็ว่ากันไปตอนนี้ต่ายเขาก็มีธุรกิจเสริมค่ะ
ถูกคลื่นลูกใหม่เบียดจนกระเด็นตกขอบจอไปพักใหญ่แต่พระเอกตาหวานต่ายณัฐพลก็ไม่ซีเรียสค่ะถือโอกาสหันไปทุ่มเทให้กับการทำงานเบื้องหลังผลิตรายการโทรทัศน์ของตัวเองแถมกำลังจะสวมวิญญาณบาริสต้าเปิดร้านกาแฟเร็วๆนี้อีกด้วยค่ะ
ก็ดีนะ เพราะว่าได้เจอคนแบบเรียกว่าคนทำงานจริงๆเยอะอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้คือเราเราก็เจอคนหลายรูปแบบขึ้นนะเดี๋ยวนี้คือคนที่ทำงานจริงๆคนทำงานเบื้องหลังคนทำธุรกิจคนอะไรเงี้ยเราก็เหมือนได้แลกเปลี่ยนทัศนคติได้ได้เปิดโลกกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยได้เรียนรู้จากบุคคลหลายๆบุคคลมากขึ้นเพราะก็เจอคนดีๆเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยที่คอยแนะนำคอยสอนอะไรเงี้ย
แต่หนุ่มต่ายก็ยืนยันยังไม่ทิ้งงานละครซะทีเดียวนะคะเพราะกำลังถ่ายละครรักสุดปลายฟ้ากับสาวพิมซาซาแต่ก็ยอมรับกลัวคนดูลืมหน้าหลังหายไปนานค่ะ
ก็กลัวนะจริงๆก็กลัวแต่ก็ไม่ได้ทิ้งหายไปไหนนะครับก็ยังแสดงละครอยู่ช่องสามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังทำงานอย่างเต็มที่เหมือนเดิมแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะต้องรอระยะเวลานิดนึงเพราะว่าซีนยากเยอะแล้วก็นักแสดงเยอะแต่อยากบอกว่าสนุกมากจริงๆสำหรับรักสุดปลายฟ้าเพราะว่าบทดีมากครับ
หนุ่มต่ายยังบอกอีกว่าที่ช่วงนี้มีงานละครน้อยลงเป็นเพราะเลือกบทมากขึ้นเนื่องจากอยากให้เหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารบริษัทที่ตนทำอยู่ด้วยค่ะ
จริงๆเป็นคนที่ดูดีตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะได้เวลาที่เราจะเปิดบ้านรับแขกกันแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราก็มีกำลังใจจากคนบันเทิงที่มอบให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะพร้อมกับกิจกรรมดีๆนะคะที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือส่งความช่วยเหลือไปกับผู้ที่กำลังเดือดร้อนอยู่
เพราะเห็นพี่น้องไทยในหลายจังหวัดประสบภัยน้ำท่วมจนนั่งอยู่เฉยๆไม่ไหวหนุ่มเดดาวิเดดีเจหัวฟูแห่งคลื่นซีเก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ก็เลย tag team กับหนุ่มคลั่งความเร็วทั้งหลายอาทิพีททองเจือเอ็มอรรถพลโจวงโจป๊อปและนักแข่งรถชื่อดังอีกหลายคนประกาศท้าผู้ที่ชื่นชอบการแข่งรถมาร่วมประลองความเร็วกับกิจกรรมดีๆดริฟต์รถเปิดหมวกเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ที่สนาม บี อาร์ ซี หลังซีคอนสแควร์ค่ะ
งานนี้เนี่ยก็คือให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถเลือกเลยอยากจะนั่งรถแข่งรถ drift คันไหน แล้วก็จะพาออกไป drift รอบหนึ่งนะครับค่านั่งเนี่ยคิด สามร้อย บาท แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ได้จากการที่คุณมานั่งรถ drift เนี่ยนะฮะจะนำไปมอบให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัย หรือว่าน้ำท่วมนั่นเองนะฮะอยากจะให้ทุกคนนะครับได้มาร่วมทำบุญกันนะครับผม
เช่นเดียวกับนักร้องสาวเสียงห้าวสุกัญญามิเกลที่จับมือกับเพื่อนศิลปินเสียงคุณภาพอาทิบีคณาคำบีมจารุวรรณและอีกหลายคนออกร้านขายอาหารพร้อมโชว์เพลงเพราะๆรับบริจาคเงินจากผู้ใจบุญเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ลานหน้าห้างมาบุญครองในช่วงเย็นวันอาทิตย์นี้ค่ะ ส่วนสองซุปตาลูกทุ่งไม้พิรมพรและพีเสดิร์ดที่แวะมาชวนไปร่วมงานบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายก็เผยว่าเพิ่งลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดสิงห์บุรีมาหมาดๆพร้อมทั้งฝากกำลังใจผ่านไนน์เอนเตอร์เทนไปยังผู้ที่กำลังเดือดร้อนด้วยค่ะ
ผมว่าภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับสิ่งที่สำคัญก็คือคงจะเป็นเรื่องของกำลังใจที่พี่น้องชาวไทยจะให้กันได้ณเวลานี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้พี่น้องนะครับรักษาธรรมชาติไว้ให้ดีนะครับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจะได้ไม่ได้ทำลายเรามากครับผม
ไนน์เอนเตอร์เทนก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับผู้ประสบภัยทุกท่านด้วยค่ะ
น้ำใจไม่เคยห่างหายไปไหนจริงๆ คุณผู้ชมค่ะ พวกเราไปช่วยกันด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ขออนุญาตพักก่อนช่วงหน้าจะพาไปหาพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ ในงานเปิดตัวหนังสือเล่มแรกของพี่เขา